ครับสวัสดีครับก็เช้านี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกฐินนะครับ ทอดถวายณ วัดถ้ำจำปานะครับ อยู่อำเภอหนองสูงนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะเคยเป็นที่ ท่านพระอาจารย์เสานะครับ ได้มาพำนักนะครับ อยู่ บริเวณแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็น พระประธานนะครับ ที่อยู่ประจำ วัดแห่งนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้น หลวงปู่เสานะครับ นี่ก็จะเป็นสถานที่ ถ้าเป็นที่บ้านก็จะเป็นศาลาการประเรียนนะครับ แต่นี้จะเป็นถ้ำนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าวัดถ้ำจำปานะครับ วันนี้ก็มีญาติโยมนะครับมาร่วมถวาย ทอดกฐินนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะหินนะครับ หินที่ยื่นออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆถ้ำนะครับถ้ำตื้นๆนะครับถ้ำไม่ลึกนะครับ บริเวณรอบข้างก็จะ ในส่วนหนึ่งก็จะเป็น ตามซอกหินนะครับ ก็จะทำเป็น บันไดนะครับ ครับบันไดอยู่ รอบๆ ใต้หินนะครับ ครับนี่ก็เป็น ทางนะครับเลาะ โขดหินนะครับ นี่ก็จะเป็นบันไดพญานาคนะครับ จะพาไปชมนะครับว่าข้างบนมีอะไรกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโขดหินนะครับ เป็นโขดหิน ที่ยื่นออกมาแล้วก็ทำเป็น ทางลอดนะครับ อันนี้ก๊อกน้ำนี่น่าจะต่อมาจาก ห้องน้ำข้างบนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีบันได ขึ้นไปอีกครับ ส่วนทางนู้นนะครับก็จะเป็น กุฏิพระสงฆ์นะครับ ตรงนี้ผมจะ ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้น พระครู รูปปั้นท่านพระครูวิเวก พุทธกิจนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพทางบันไดทางขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้นับครับเมื่อกี้หลายขั้นอยู่นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็จะเดินขึ้นแรก ๆ ก็จะรู้สึกว่า เอาเรื่องอยู่นะครับ ปวดขานะครับ ลึกสูงอยู่ครับ สูงอยู่ แต่ไม่ชันเท่าไหร่เพราะว่าได้ทำเป็นตะพักตะพักนะครับ ครับก็ท่านใดที่อยากจะมาสักการะนะครับ รูป ปั้นนะครับ ท่านหลวงปู่เสานะครับ ก็ สามารถเดินทางมาได้นะครับณอำเภอหนองสูงนะครับ บ้านคันแทนะครับตำบลหนองสูงอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ท่านไหนมาไม่ถูกนะครับ ก็ขี่รถเข้ามายังบ้านคันแทแล้วก็ถามชาวบ้านนะครับท่าน ชาวบ้านก็จะแนะนำมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ